เฟเดริโก เคียซ่าเริ่มสายแสงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีแฟนแฟน liverpool ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากแฟนๆทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็จะมาคุยประเด็นเคียซ่านะครับ ตอนนี้เขาได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น และเขาก็โชว์ของมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าเขามีของนะครับ จากต้นเดือนจนถึงตอนนี้นะครับ สถานการณ์ของเคียซ่าในทีม liverpool นะครับ ในตอนนี้ในสายตาแฟนบอลอย่างพวกเรา ณ ตอนนี้นะครับ ก็คงต้องมองเขาเปลี่ยนไปแน่นอนใช่ไหมครับทุกคน เพราะว่าตอนซื้อเขามาแรกๆนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดิว ดิวแก้เขินหรือว่าดิว เพราะราคาก็แสนจะถูก แต่พอซื้อเขามาแล้วดันเจ็บ เจ็บไปหลายเดือนเลยทีเดียว ทุกคนก็คงต้องมองว่าดิวนี้เป็นดิวที่ล้มเหลวเลยนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ แฟนบอลอย่างพวกเราก็คงต้องมองเขาเปลี่ยนไปนะครับ จากที่หลายคนสบประมาทเขา รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ และณตอนนี้หลายความคิดเห็นหลายความสบประมาท ก็คงต้องเปลี่ยนความคิดไป ที่เปลี่ยนไปก็เพราะพวกเราเริ่มต้นเห็นเคียเอซ่าได้ลงสนามมากขึ้น และได้โอกาสโชว์ว่าทำไม liverpool ถึงต้องซื้อเขามาร่วมทีม ตอนนี้นะครับ แม้ว่าคำว่าความฟิตจะเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับตัวเขา แต่ทุกนาทีนะครับ ถ้าเคียเอซ่าได้สัมผัสบอล แฟนหงส์มักจะเห็นของดีได้เสมอ เพราะเวลาเขาได้สัมผัสบอลนะครับ เขามักจะเล่นได้ดีมาก และมีทักษะที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการหาช่องยิงที่ปั่นเข้ากรอบแทบจะทุกลูก แม้ว่าจะโดนผู้รักษาประตูป้องกันได้ แต่เวลาเขายิงนะครับ แฟนบอลอย่างพวกเราได้ลุ้นตลอดนะครับ แทบพูดได้เลยนะครับว่าเขายิงตรงกรอบทุกลูก นี่อาจจะเป็นสัญชาตญาณของกองหน้าเพชฌฆาต เจ้าตัวแสดงให้เห็นว่าผมยังไม่หมดสภาพนะ และยังมีความกระหายอยู่ ว่าแล้วก็อยากเห็นเคียเอซ่าฟิตไวๆนะครับ อย่างน้อยถ้าเขาฟิตเต็มที่แล้วนะครับ เขาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ liverpool ต้องใช้งานหากต้องการลุ้นทุกถ้วย